เอาแล้วครับ ก็ต้องเอาแล้วขอกลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MR.B 'zTV เช่นเคย วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เคลน ออฟ เเคลน กันนะครับ เอาค้างค้างค้าง กดเข้าไปเลยครับ ค้างอีกแล้วครับ ขออภัยด้วยนะครับ แหลกครับโทรศัพท์ กดเข้าเลยครับ ขอพี่เสียง เพิ่งสร้างแคนใหม่นะครับ เพิ่งเล่นมาสองสาม ก็ไม่มีอะไรมาก หาแคนอยู่นะครับ รั้วก็เป็นรั้วทองอยู่เลย ก็ต้องขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เพราะผมเพิ่งอัพ เดี๋ยวจะลงคลิปตอนที่มีตัวนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ